ช่องตั๋งตุ๊ดตุ๊ด channel ขอพรได้นะ ทุกมุมเลยไงช่องตั๋งตุ๊ดตุ๊ด channel สวัสดี พบกับช่องตั๋งตุ๊ดตุ๊ด channel วันนี้ตั๋งตุ๊ดตุ๊ดก็ว่าจะไปเอ่อไหว้ขอพรที่องค์พระธาตุพนมเนาะก็เราเป็นเอ่อลูกหลาน เพราะว่าเป็นคนนครพนม ทรงผมก็ดูแบบอะไรก็ไม่รู้ ก็โอเค ใครอยากจะฝากขอพรอะไรก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ โอเคไป ไป ไปอะไรล่ะ ไปชมกัน ตรงนี้ก็เส้นทางสี่แยกเอ่ออำเภอนาแก ตลาดสดอำเภอนาแก ตรงไปก็จะเป็นเอ่อธาตุพนมนะฮะอืมอำเภอนาแก ไปตรงนี้ไปฝั่งนี้ก็ทางเรนู ทางเรนูนะฮะ ถ้าเกิดว่าไปทางฝั่งนี้ก็คือไปทางสกลนคร ถ้าตรงไปก็พระธาตุพนม เนี่ยเส้นทางนี้แหละ เป็นไงถนน ต่างจังหวัดบ้านนอก ก็ไม่น่าเกลียดนะ สี่เลนอยู่นะ ภาคอีสานเดี๋ยวนี้มันเจริญแล้วเส้นธาตุพนมนี่ นี่ไง เลี้ยวขวาก็มุกดาหาร เลี้ยวซ้ายก็พระธาตุพนม เนี่ยฮะสามแยก สามแยกบ้านต้อง อ่าเลี้ยวซ้ายฟรีฟไปธาตุแล้วนะฮะ ติดไฟแดง แดงแดงแดงจะถูกจะแพงก็ต้องแดงไว้ก่อน ติดไฟแดงที่จะไปทางธาตุเนี่ย เนี่ยโรงพยาบาล
จะเศร้าไปทำไมแค่คนมันเบิดใจ
ไปละ
ฮัลโหล ป่าฉันอ้าวนี่เราไปทางไหนนี่
ก็เลี้ยวนี่ไง เออ เลี้ยวเข้าไปนี่ก็เป็นธาตุเลยแหละ นี่ไง นี่ไง แถวนี้ก็คืออะไรนะ
โอ้นั่นไงธาตุพนม
ใช่ ทางเข้าไปเลยเนี่ย ก็เป็นไชน่าทาวน์นครพนม มีแต่ร้านทอง ไชน่าทาวน์เยาวราชแต่นี่ไชน่าทาวน์นครพนม โอเคเดี๋ยวเราเข้าไป หาที่จอดรถก่อน ร้านคงร้านค้าก็เยอะนะขนาดวันธรรมดานะเนี่ย
เอาเราทำไมไม่จอดอยู่อย่างนี้วะนี่ไง
ลงจากรถละ อืม เห็ดเป็นหัวฝูเนาะเออถึงแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่วัดกันเนาะเออไปไหว้กัน ไปไปกัน ตลาด ซื้อของฝากได้เด้อ
กระเป๋านะคะ ของฝากนะคะหกใบร้อยจ้าอันนั้นหกใบร้อย
หกใบห้อยหกใบห้อย
ยี่สิบหกใบร้อย
อืม ข้างหน้ามีของขายเยอะมากเลยอ่ะ
คุณพี่จ๋าทำบุญหน่อยพี่ ให้พี่โชคดีนะพี่นะ ขอโชคขอลาภนะพี่นะเดี๋ยว
มีแต่เสื้อผ้าเด็กน้อยเนาะ นู่นทางเข้าอ่ะทางเข้าวัด องค์พระธาตุเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเนาะ เราจะเข้าไปข้างในแล้ว
บุญก็น่าที่จะติดตัวเราได้ไปชั่วนิรันดร์ชีวิต
ทำบุญอะไรกัน
บุญจะนำติดตัวไปทุกยามบุญจะตามปกป้องคุ้มครองไป บุญจะไปพิทักษ์รักษา บุญจะนำความสุขทุกเวลา ในช่วง บุญขอบคุณทุกส่วนบุญส่วนกุศลกับทุกท่านทุกคนที่เดินทางเข้ามาด้วยความเป็นบุญเป็นกุศลด้วยกัน เราทำบุญขอให้ได้ที่พึ่งจิตจะถึงสวรรค์ทันใด เราทำบุญขอให้ร่มเย็นดับเป็นสุขทุกคืนวัน บุญก็น่าที่จะติดตัวเราได้ไปชั่วชีวิต บุญ
ชาวพุทธก็เริ่มมาทำบุญกันแล้วเพราะว่ามันใกล้เข้าพรรษาแล้วเนาะอืม สายบุญ ก็เริ่ม ตื่นตัวกันแล้ว
บุญจะพาให้โชคชัยได้ทุกคนที่เดินทางเข้ามาสู่วัดนี้ขอ ด้วยกัน ด้วยความที่พระธาตุพนมนั้นเป็น ลานบุญที่อำนวยความ
โอเคนะครับผม ถ้างั้นก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดมากระดิ่ง กดอะไรก็กดไปเลย ในช่องของตั๋งตูตู channel ไปละสาธุ สาธุ ขอให้มีความสุขทุกคนเนอะ บ๊ายบาย